สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ OnnyNewzealand อีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิพามาเฮ็ด อ่า ลาบ ปลาแซลมอนแบบย่างเนาะค่ะเนาะเอ่อเมื่อกี้นี่มีอันผิดพลาดไปนิดนึง นึกว่ามันเจ้าของเปิดอันเปิดกล้องเปิดหยังแล้วบ่ได้เปิดเนาะค่ะเนาะขอโทษขออภัยบ่ได้เห็นตอนย่างตอนนี้เฮ็ดไปตั้งโดนแล้วบ่ได้เบิ่งฮอดตอนย่างพี่น้องเอ้ย
Oh no!
เงิดเจ้าของคือกันเด้ลืมลืม <laughs> ตั้งกล้องไว้ลืมกดนะ <laughs> จนย่างสุกแล้วหันกลับมาเอ้ายังอยู่คือเก่าอยู่เนาะค่ะเนาะอืม อืม ย่าง ย่างใส่กระทะสุกแล้วเนาะบัดนี้ก็อ่าควนทวนๆอยู่นี่ก็คือ เนื้อไก่สับเนาะค่ะเนาะ เนื้อไก่สับ เสียมาเฮ็ดน้ำสิมาเฮ็ดอันเครื่องลาบ ใส่กันกับเครื่องเครื่องลาบ ลาบเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ว่าสิอันให้เบิ่งแต่ตอนที่แรกๆเดี๋ยวสิซิมเบิ่งก่อนว่าใส่อิหยังไปแหน่เนาะบ่หลายก็ลืม
Oh no!
อืม สิล่ะ ลืมมาแล้วเฒ่าหน้าเฒ่าหลังคือเพิ่นว่าล่ะ อือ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  น้ำมันหอยน้ำปลา เครื่องปรุงของเราก็ใบบักนาวเนาะค่ะเนาะ ผงชูรสหรือว่าแป้งไอ้แป้งนัวเนาะ ใส่หลายแซ่บหลาย กันบ่ให้ในมันลงเนาะค่ะ น้าวใส่ถุงอยู่ มักกินสมอยู่ ซองต้มซอง มักพริก ข้าวคั่ว พริกป่นข้าวอุ้ยตัวเกือบตัวเนี่ย อืม คั่วก็ค่อนข้างสิคับแคบจักหน่อยเด้อพี่น้อง ยังไงเนาะตื่นกล่องเนาะ อัน เดี๋ยวก็สิตำมัน บ่ได้ให้เบิ่งไอ้ อันนี้ดอกเด้อว่าเป็นใส่หลายใส่หน่อยจังไหนเนาะเอาแบบว่า ถ้าสิเฮ็ดตามเฮ็ด เอิ่มเฮ็ดกินตามก็เบิ่งตามโลดแต่ว่า เอ่อ รสชาติหรือว่าอิหยังนี่เนาะแล้วแต่คนมักแบบใด เติมเผ็ดเติมอิหยังใส่หลายเครื่องปรุงอิหยังใส่หลายใส่น้อย อืม หอมบักนาวพี่น้องหอม อืม แซ่บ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  แซ่บหลายแซ่บคัก และนี่ก็ปลาที่ย่างที่อันนั้นนั่นแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ มื้อเย็น อาหาร มื้อเย็นเนาะมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ ง่ายๆสไตล์ออนนี่ มาเด้อพี่น้อง แซ่บโพดโพหมกโม่หมกแตง ถ้าผู้ใดอันนี้ก็ ย่างแซลมอนเนาะค่ะเนาะ อ่าคลุกกันกับอัน น้ำมันหอยแล้วก็ จังย่างจังอันนี้อันนี้ก็ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ก็ว่าเฮ็ด แล้วล่ะค่ะเรียบร้อย เดี๋ยวไปกินไปเจอกันที่โต๊ะเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ บรอกโคลีกับผักกาดขาวผัดน้ำมันหอย บ่ได้ใส่พริกใส่หยังเพราะว่าความเผ็ดอยู่พุ่นแล้วลูกเขากิน บ่ค่อยกินเผ็ดเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ มื้อเย็น ง่ายๆแต่อร่อย รับประกัน พันเปอร์เซ็นต์ค่ะ ดูรูปร่างหน้าตาเลยค่ะว่า อันนี้กราบขอบคุณขอบคุณ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่เขามาให้กำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อ เพื่อบ่พลาดกับคลิปต่อไปก็อย่าลืมกด ติดตามไว้ด้วยค่ะเด้อ ว่าออนนี่สิเอาอีหยังมาฝากหรือว่าจังใดเนาะแต่ถ้าเพื่อนพ้องน้องพี่ที่บ่บ่ อ่า ฟังภาษาอีสานบ้านเฮาบ่เข้าใจหรือว่าจังใดก็ อ่า ทักทายพูดคุยมาบอกได้เด้อค่ะเด้อว่าว่าสิจังใดเนาะ ลาบแซลมอน จานใหญ่ๆกินทั้งครอบครัว สำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ รักทุกคนนะคะ <laughs> มือก็ใส่ถุงมืออยู่นะคะเนาะ บายจ้าเดี๋ยวเจอกันจ้า